ครับ มื้อนี้ก็มาพบกับผม คนเก่าคนเดิมเนาะครับ ผมก็พาพี่พาน้องมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ทุ่งนาหม้องเก่าหม้องเดิมครับ ที่เราเคยเบิ่งน่ะครับ มื้อนี้มาอยู่กับพ่อครับ พ่อ พ่อเพิ่นอยู่เถียงนาพู้นครับ ผมอยู่ใต้ตาราง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งข้าวครับ มีหลายอย่างครับพี่น้อง ทุ่งนา บรรยากาศก็ดีดี ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อครับ เดี๋ยวผมพาลูกพาย่างไปเบิ่งข้าวครับ ข้าวก็งามงาม ข้าวก็งามหลายครับปีนี้ คือสิได้ราคาดีอยู่ล่ะครับปีนี้ ข้าว นี่นะครับเถียงนาผมเฮ็ดบ่ทันแล้วครับ นี่ก็สิเป็นข้าวเนาะครับ โทษครับเกือบหลุด นี่ก็สิเป็นข้าวเนาะครับ ข้าว ข้าวงามงาม ตามีราคาอยู่เด้ครับปีนี้ ข้าวงามปานนะ ครับ มีหลายอย่างครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา มีป่า มีธรรมชาติ บรรยากาศก็ดีครับ เป็นตาอยู่ พู้นครับ หนทางก็มีครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ถ้ามักกะคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ